ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านกลับเข้าสู่ช่อง I WANNA TELL ของเราอีกเช่นเคยครับคำเตือนเนื้อหานี้มีสปอยคลิปนี้มีสปอยถ้าท่านไม่อยากโดนสปอยแนะนำให้ไปหาหนังดูก่อนแล้วค่อยกลับมาดูสปอยกับทางเราครับ และหนังที่ผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันในวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ตกหลุมรักหญิงสาวข้างห้องครับและในตอนกลางวันเขามีอาชีพเป็นช่างซ่อมรถแบบคนปกติทั่วไปแต่พอตอนกลางคืนเขากลับมีอาชีพเป็นคนขับรถให้โจรครับที่คอยปล้นตามที่ต่างๆและที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือหนังเรื่องนี้นะครับไม่มีชื่อของพระเอกเรื่องราวของเขาจะเป็นยังไงเชิญเพื่อนๆรับชมรับฟังกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Drive ได้เลยครับ เปิดเรื่องมาครับเราจะได้เจอกับพระเอกของเราที่กำลังคุยโทรศัพท์เรื่องขับรถให้กับพวกโจรอยู่ครับพระเอกได้บอกว่าฉันจะหยุดรอแค่5นาทีใน5นาทีนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันรับเองแต่เกินนั้นฉันไม่เกี่ยวนายต้องหาทางเองหลังจากนั้นครับพระเอกก็ได้วางสายไปต่อจากนั้นนะครับพระเอกก็ขับรถไปที่อู่รถแห่งหนึ่งเพื่อไปเอารถที่สั่งอัพเครื่องยนต์ไว้ครับพอได้รถมาพระเอกก็ขับรถไปหาพวกโจรทันทีหลังจากที่พระเอกไปถึงนะครับโจรทั้งสองคนที่ยืนรอเขาอยู่ก็เริ่มทำการปล้นส่วนพระเอกของเราก็เริ่มจับเวลาตามที่ตกลงกับพวกโจรไว้แล้วก็หยิบวิทยุตำรวจขึ้นมาฟังครับเพื่อคอยดักฟังตำรวจที่กำลังมาผ่านไปสักพักนะครับพวกโจรก็ขึ้นรถมาพร้อมกับเงินในถุงพระเอกของเรานะครับพอเห็นดังนั้นก็รีบขับรถออกไปทันทีในตอนนี้นะครับวิทยุตำรวจก็รายงานลักษณะรถของพระเอกไปทั่วครับแต่ด้วยฝีมือขับรถสุดพระกาฬของพระเอกทำให้เขาหนีรอดตำรวจไปได้ในที่สุด หลังจากทำงานเสร็จนะครับพระเอกก็กลับมาที่ห้องของเขาและระหว่างที่พระเอกกำลังขึ้นลิฟต์นะครับเขาก็ได้เจอกับไอรีนนางเอกของเรากับเบนิชิโอลูกของนางเอกครับโดยที่เธอนั้นอาศัยอยู่ใกล้ๆกับห้องของเขานั่นเอง วันต่อมานะครับพระเอกของเราก็มาทำงานเป็นสตันท์แมนให้กับกองถ่ายหนังแชนนอนนะครับที่เป็นคนหางานให้พระเอกก็เข้ามาบอกกับพระเอกว่าผู้กำกับอยากเห็นฉากรถคว่ำถ้าเห็นท่าไม่ดีก็รีบกระโดดออกมาเลยนะ หลังจากนั้นครับพระเอกก็ไปเตรียมตัวใส่หน้ากากเพื่อเข้าฉากและก่อนที่จะเริ่มถ่ายนั้นนะครับทีมงานก็ให้พระเอกเซ็นสัญญาก่อนเผื่อพระเอกบาดเจ็บพิการหรือตายนะครับจะได้ไม่ต้องรับผิดชอบ พอถึงตอนเริ่มแสดงนะครับพระเอกของเราก็ทำงานผ่านไปได้ด้วยดีเลยทีเดียวหลังจากที่ทำงานเสร็จนะครับพระเอกก็ได้ไปแวะซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อซื้อของและเขาก็เหลือบไปเห็นนางเอกของเราครับไอรีนที่กำลังเลือกซื้อของอยู่เหมือนกันพระเอกก็ได้หยุดมองสักพักครับก่อนที่จะเดินจากไป หลังจากที่พระเอกซื้อของเสร็จครับและกำลังจะขับรถกลับบ้านอยู่นั่นเองเขานะครับก็ได้หันไปเห็นรถของไอรีนที่กำลังเสียอยู่พระเอกก็เลยไปช่วยซ่อมให้ครับแล้วก็อาสาไปส่งเธอที่ห้องพอถึงห้องของไอรีนนะครับพระเอกก็เห็นรูปสามีของเธอไอรีนนะครับได้บอกกับพระเอกว่าแฟนของเธอติดคุกอยู่จากนั้นนะครับไอรีนก็ได้ถามกับพระเอกต่อว่าแล้วคุณล่ะทำงานอะไรพระเอกนะครับก็ยิ้มหวานและตอบกลับไปว่าเขารับงานเสริมเป็นสตันท์แมนแต่ส่วนใหญ่เขาจะเป็นช่างซ่อมรถอยู่ที่อู่ หลังจากนั้นนะครับจะตัดภาพไปที่ร้านพิซซ่าร้านหนึ่ง ในตอนนี้นะครับแชนนอนได้เข้ามาหาเศรษฐีคนหนึ่งที่ชื่อว่าเบอร์นี่เพื่อที่จะขอให้เขานะครับเป็นสปอนเซอร์ทีมแข่งรถธุรกิจใหม่ของเขาเบอร์นี่นะครับได้ถามว่าแกมีอะไรพอที่จะไปสู้กับทีมใหญ่ๆได้ล่ะแชนนอนนะครับก็บอกว่าเขานะครับมีนักขับที่มีพรสวรรค์ไม่เคยเจอใครเก่งแบบนี้ ซึ่งไอ้นักขับคนนั้นเนี่ยก็คือพระเอกของเรานั่นเองครับเบอร์นี่พอได้ยินดังนั้นก็เลยบอกว่าโอเค แต่เขานะครับจะขอเจอกับนักขับคนนี้ก่อน จากนั้นครับหนังจะตัดภาพไปที่สนามแข่งรถ ในตอนนี้นะครับพระเอกของเราก็ได้โชว์ฝีไม้ลายมือในการขับรถเต็มที่จนทำให้ฝีมือของเขาเข้าตาของเบอร์นี่ครับแชนนอนนะครับก็เลยยื่นข้อเสนอไปก่อนคือ 400,000 ดอลลาร์ แต่เบอร์นี่นะครับกลับยื่นข้อเสนอให้กับแชนนอนคือให้ 300,000 ดอลลาร์แลกกับ 70% แชนนอนนะครับไม่มีทางเลือกเลยยอมตกลงไปครับ ตัดภาพกลับมาที่อู่ของแชนนอนนะครับในตอนนี้ไอรีนนางเอกของเรานะครับก็ได้เอารถของเธอมาซ่อมแชนนอนนะครับรู้ว่าไอรีนเป็นเพื่อนบ้านของพระเอกเลยบอกให้พระเอกไปส่งไอรีนกับลูกชายที่บ้านให้ที พระเอกนะครับก็ยิ้มแบบเขินๆแล้วก็ตอบว่าได้แน่นอน หลังจากนั้นนะครับพระเอกก็ได้พาไอรีนและเบนิชิโอไปขับรถชมวิวครับและนั่งเล่นกันสักพักก่อนที่จะขับรถไปส่งทั้งคู่ที่บ้าน นับตั้งแต่วันนั้นนะครับชีวิตของพวกเขาทั้งสองคนก็มีความสุขเป็นอย่างมาก พระเอกของเรานะครับทั้งคอยส่งเบนิชิโอเข้านอน และคอยช่วยเหลือไอรีนนะครับราวกับเป็นพ่อของเบนิชิโอเลยทีเดียว ต่อจากนั้นนะครับจะตัดภาพมาที่อู่ของแชนนอนในตอนนี้นะครับแชนนอนก็ได้รถแข่งที่เขาต้องการมาแล้ว เบอร์นี่นะครับได้เข้าไปคุยกับพระเอกว่าเขากับแชนนอนนะร่วมงานกันมานานแล้ว เขานะครับเป็นผู้กำกับส่วนแชนนอนเป็นคนหารถกับสตันแมนมาให้ แต่แชนนอนนั้นชอบโกงค่าตัวครับเลยทำให้เพื่อนๆของนีโน่ที่เป็นคู่หูของเบอร์นี่เกิดไม่ชอบแชนนอนก็เลยหักกระดูกแชนนอนซะทำให้แชนนอนนะครับยังไม่หายดีจนถึงทุกวันนี้ และที่เขามาเล่าให้พระเอกฟังนะครับเพราะอยากให้พระเอกรู้ว่าแชนนอนนั้นลงทุนไปกับพระเอกมากเลยทีเดียว และภาพนะครับก็จะตัดไปที่พระเอกกับไอรีน ในตอนนี้นะครับพวกเขากำลังอยู่บนรถไอรีนบอกกับพระเอกว่าทนายของสามีเธอโทรมาบอกว่าสามีของเธอนะครับจะพ้นโทษในอาทิตย์หน้า พระเอกนะครับก็ได้แต่เงียบไม่ได้พูดอะไร แต่มีสีหน้าที่ดูกังวลแทนครับ หลังจากนั้นนะครับหนังจะตัดไปที่พระเอกของเรา ในตอนนี้นะครับเขากำลังซ่อมชิ้นส่วนเครื่องยนต์อยู่ในห้องคนเดียว พร้อมกับเสียงเพลงนะครับที่ดังลั่นมาจากห้องข้างๆ ซึ่งเสียงเพลงที่ดังนั้นนะครับก็มาจากห้องของไอรีนที่กำลังจัดงานปาร์ตี้ต้อนรับสามีของเธออยู่นั่นเอง โดยสามีของไอรีนนะครับมีชื่อว่าสแตนดาร์ด ในตอนนี้นะครับสแตนดาร์ดก็กำลังกล่าวขอบคุณภรรยาและเพื่อนๆครับที่จัดงานต้อนรับเขาไอรีนเองนะครับก็ได้มองไปที่สามีของเธอ พร้อมกับรอยยิ้มที่ซ่อนความกังวลไว้ในใจ ส่วนพระเอกของเรานะครับก็ได้แต่นั่งเหงาอยู่คนเดียวในห้อง เขาก็เลยตัดสินใจจะออกไปข้างนอกสักหน่อยครับ แต่พอพระเอกของเราออกมานะครับพระเอกก็ได้เจอกับไอรีนที่กำลังนั่งอยู่บนพื้น ทั้งคู่นะครับมองหน้ากันสักพัก ก่อนที่สแตนดาร์ดกับเบนิชิโอก็เดินออกมาจากประตูครับเพื่อที่จะเอาขยะไปทิ้งสแตนดาร์ดนะครับได้เห็นพระเอกยืนอยู่ ก็เลยเข้ามาทักนะครับและบอกว่าเบนิชิโอชอบเล่าเรื่องของพระเอกให้ฟัง และขอบคุณพระเอกนะครับที่คอยช่วยเหลือไอรีนกับลูกของเขามาโดยตลอด แต่ในคำขอบคุณนั้นนะครับน้ำเสียงและสีหน้าของสแตนดาร์ดนั้นดูไม่ค่อยจะพอใจพระเอกของเราสักเท่าไหร่ครับ หลังจากนั้นนะครับพระเอกก็ได้ออกไปข้างนอก เพื่อที่จะไปกินข้าวที่ร้านอาหารร้านหนึ่งครับระหว่างที่กำลังกินอยู่ก็มีชายคนหนึ่งนะครับคอยนั่งมองเขาอยู่ สักพักหนึ่งนะครับชายคนนั้นก็เดินเข้ามาและบอกกับพระเอกว่าพระเอกเคยขับรถให้เขาเมื่อปีก่อน และยังเสนองานชิ้นใหม่ให้พระเอกอีกด้วยครับแต่ยังไม่ทันจะพูดจบ พระเอกก็ได้บอกว่าถ้าแกยังไม่เงียบ ฉันจะกระทืบให้ฟันร่วงหมดปากเดี๋ยวนี้เลย นั่นนะครับทำให้ชายคนนั้นหยุดพูดก่อนจะเดินจากไปครับ หลังจากกินข้าวเสร็จนะครับพระเอกของเราก็ขับรถกลับมาที่บ้าน และเห็นนะครับว่ามีชายท่าทางแปลกๆ2คนกำลังเดินขึ้นรถไป พอลงมาจากรถของตัวเองนะครับพระเอกก็ได้เห็นสแตนดาร์ดครับที่ถูกกระทืบอย่างหนักกับเบนิชิโอนะครับที่แอบอยู่หลังกำแพงอยู่ทำให้รู้เลยนะครับว่าเป็นฝีมือของชาย2คนที่พระเอกเห็นก่อนหน้านี้นี่เองพอพวกเขานะครับได้เข้ามาในห้องพระเอกนะครับก็ได้ถามกับสแตนดาร์ดว่าพวกนั้นน่ะเป็นใครสแตนดาร์ดนะครับได้เล่าว่าพวกนั้นน่ะอยากให้เขาปล้นโรงรับจำนำแห่งหนึ่งเพื่อใช้หนี้ที่สแตนดาร์ดเป็นหนี้ตอนอยู่ในคุกแต่สแตนดาร์ดปฏิเสธไปครับก็เลยโดนพวกมันเล่นงานเข้าแถมพวกนั้นนะครับยังขู่จะเล่นงานไอรีนกับเบนิชิโอด้วยแต่พระเอกพอได้ยินดังนั้นก็ไม่ได้พูดอะไรครับหลังจากคุยกันเสร็จพระเอกก็ได้เดินออกมาดูเบนิชิโอและเห็นว่าเบนิชิโอกำลังเล่นลูกกระสุนที่พวกที่ตามทวงหนี้ให้มาพระเอกนะครับก็ได้บอกกับเบนิชิโอว่าเขาจะเก็บไว้ให้แทน ต่อมานะครับพระเอกเลยไปหาไอรีนที่ร้านอาหารที่เธอทำงานอยู่พระเอกนะครับก็ได้ถามกับไอรีนว่าได้ข่าวว่าสแตนดาร์ดได้รับอุบัติเหตุหรอไอรีนนะครับก็บอกไปว่าเป็นเพราะพวกวัยรุ่นขี้เมาและบอกอีกว่าให้พระเอกแวะไปเยี่ยมเบนิชิโอลูกชายของเธอหน่อยทำให้พระเอกรู้ว่าจริงๆแล้วสแตนดาร์ดไม่ได้บอกเรื่องหนี้ที่เขาติดอยู่ให้ไอรีนรู้ครับ หลังจากนั้นนะครับพระเอกก็ได้ไปงัดรถมัสแตงคันหนึ่งมาแล้วขับไปหาสแตนดาร์ดครับเพื่อตกลงจะช่วยสแตนดาร์ดปล้นใช้หนี้ในครั้งนี้พอไปถึงนะครับพระเอกก็ได้แจกแจงรายละเอียดการทำงานของเขาให้ฟังสักพักนะครับคุกที่เป็นคนสั่งให้สแตนดาร์ดไปปล้นก็ได้บอกส่วนแบ่งให้กับพระเอกฟังครับโดยที่สแตนดาร์ดจะได้ใช้หนี้ส่วนผู้หญิงอีกคนก็จะได้เงินนิดหน่อยครับแต่ของพระเอกกลับได้แค่คำว่าไสหัวไปซะแต่พระเอกของเรานะครับก็ยอมตกลงรับข้อเสนอและพระเอกนะครับก็ได้บอกอีกว่าหลังจากการปล้นเสร็จแล้วห้ามพวกของคุกมายุ่งกับครอบครัวของสแตนดาร์ดอีก หลังจากนั้นนะครับจะตัดภาพไปที่โรงรับจำนำที่กำลังจะไปปล้นครับสแตนดาร์ดได้เดินเข้าไปในร้านพร้อมกับผู้หญิงที่คอยช่วยเขาอีกทีหลังจากเข้าไปได้ไม่นานครับก็มีรถคันหนึ่งขับมาจอดใกล้ๆกับรถของพระเอกแล้วผู้หญิงที่ช่วยปล้นก็ออกมาพร้อมกับกระเป๋าเงินครับแล้วก็เดินขึ้นรถมา จากนั้นนะครับสแตนดาร์ดก็เดินตามออกมาแต่จู่ๆเขาก็ถูกยิงออกมาจากในร้านครับและเจ้าของร้านก็เดินออกมายิงสแตนดาร์ดซ้ำอีกหลายนัดจนล้มลงไปในที่สุดพระเอกนะครับเห็นท่าไม่ดีเลยรีบขับรถหนีออกไปทันทีครับและรถที่จอดข้างๆเขาเมื่อคู่นี้ก็ขับตามเขามาเช่นกันหลังจากนั้นครับพระเอกก็ได้ขับรถหนีไปเรื่อยๆและหลอกล่อรถที่ขับตามเขามาจนเสียหลักได้ในที่สุด ตัดภาพมาที่พระเอกครับตอนนี้นะครับเขาได้มาเช่าโรงแรมแห่งหนึ่งเพื่อตั้งหลักก่อนพระเอกนะครับได้โทรศัพท์ไปหาไอรีนด้วยความเป็นห่วงแต่คนที่รับสายนะครับกลับเป็นเบนิชิโอนะครับได้บอกว่าแม่ของเขากำลังคุยกับตำรวจอยู่หลังจากที่คุยโทรศัพท์เสร็จนะครับข่าวในทีวีก็ประกาศว่ามีโจรบุกรุกโรงรับจำนำแต่ถูกเจ้าของร้านยิงเสียชีวิตและเจ้าของร้านได้บอกว่าคนร้ายทำการปล้นเพียงคนเดียวและไม่มีเงินสูญหายทำให้พระเอกรู้นะครับว่านี่มันไม่ใช่การปล้นธรรมดาธรรมดาแล้วต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ๆเลย พอเป็นดังนั้นนะครับพระเอกของเราเลยหยิบถุงมือขึ้นมาใส่และทำการสอบสวนผู้หญิงที่ช่วยเขาปล้นทันทีครับผู้หญิงได้บอกว่าคุกบอกกับเธอว่าจะมีรถมาปล้นตลบหลังเราอีกทีแต่ไม่ได้บอกว่าเรื่องมันจะบานปลายมาขนาดนี้ หลังจากนั้นนะครับผู้หญิงคนนั้นก็ได้เข้าไปล้างหน้าล้างตาแต่ระหว่างนั้นครับโทรศัพท์ของผู้หญิงก็มีสายเข้าพระเอกนะครับที่นั่งอยู่บนเตียงก็หยิบขึ้นมาดูและสังเกตเห็นว่ามีคนกำลังพยายามบิดลูกบิดที่หน้าห้องอยู่ครับและพวกที่มาตามล่าพระเอกก็เก็บผู้หญิงที่กำลังล้างหน้าอยู่ผ่านหน้าต่างข้างๆไปได้แต่พระเอกของเรานะครับก็ไหวตัวทันรีบเอาเตียงไปกั้นหน้าประตูไว้และจัดการกับพวกมันทั้งสองจนได้ครับหลังจากนั้นนะครับพระเอกได้เข้าไปหาแชนนอนที่อู่เพื่อให้แชนนอนเรียกหมอมาช่วยผ่าเอากระสุนออกให้เขาครับหลังจากผ่าเสร็จแชนนอนเลยบอกจะถามเบอร์นี่ดูเผื่อจะรู้ว่าเป็นฝีมือของใครต่อจากนั้นนะครับพระเอกได้ออกไปตามหาตัวคุกครับพอเจอตัวพระเอกก็ไม่รอช้าครับเอาค้อนทุบไปที่มือจนคุกล้มลงไปนอนดิ้นกับพื้นและเขานะครับกำลังจะใช้กระสุนที่ได้มาจากเบนิชิโอตอกใส่หัวคุกครับคุกนะครับเลยบอกให้เด็กของเขาโทรหานีโน่ทีซึ่งนีโน่เนี่ยก็เป็นคู่หูของเบอร์นี่อีกทีนึงครับแต่ในตอนนี้พระเอกยังไม่รู้จักจากนั้นพระเอกก็บังคับให้คุกกลืนกระสุนนั่นเข้าไปครับ พอโทรหานีโน่ติดนะครับพระเอกก็บอกกับนีโน่ทันทีว่าเขาจะคืนเงินให้แต่ขอแค่จบเรื่องทั้งหมดนี่แล้วก็นัดเวลาสถานที่กับนีโน่เพื่อที่จะคืนเงินครับแต่พอคุยเสร็จนะครับนีโน่ก็สั่งให้คนไปสืบหามาว่าไอ้พระเอกของเราเนี่ยมันเป็นใครกันแน่ตัดภาพไปที่พระเอกครับในตอนนี้นะครับเขาได้ไปหาไอรีนเพื่อบอกความจริงเกี่ยวกับเรื่องหนี้และสาเหตุการตายของสามีของเธอพระเอกยังไม่ทันจะพูดจบครับก็ถูกไอรีนตบหน้าเขาอย่างจังและระหว่างนั้นครับประตูลิฟต์ก็เปิดออกพร้อมกับคนที่นีโน่สั่งมาตามหาพวกเขาพระเอกกับไอรีนนะครับเลยเดินเข้าไปในลิฟต์เพื่อที่จะลงไปชั้นล่างครับระหว่างนั้นเองครับพระเอกก็ได้สังเกตเห็นปืนของผู้ชายอีกคนในลิฟต์เขาเลยบังไอรีนไว้ด้านหลังครับและจูบเธอราวกับมันอาจจะเป็นครั้งสุดท้าย จากนั้นนะครับพระเอกก็เปิดฉากซัดผู้ชายคนนั้นก่อนที่มันจะล้มลงไปครับและพระเอกก็ได้กระทืบหัวซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนหัวถึงกับเละไปเลยทีเดียวครับนางเอกก็เห็นแบบนั้นก็เกิดตกใจครับเลยวิ่งออกจากลิฟต์และยืนมองพระเอกด้วยความอึ้งครับ ต่อจากนั้นนะครับพระเอกของเรารีบขับรถไปหาแชนนอนที่บ้านครับและบอกเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังว่ามีผู้ชายมาตามล่าเขาที่บ้านและถามว่ามันรู้ได้ยังไงนะครับคุยไปคุยมาก็รู้ว่าเป็นแชนนอนเองครับที่บอกที่อยู่ของพระเอกให้กับเบอร์นี่ไปแต่แชนนอนนะครับบอกว่าเขาพยายามช่วยพูดแล้วว่าพระเอกแค่อยากคืนเงินและจบเรื่องราวทั้งหมดนี้แต่มันนะครับกลับไม่เป็นไปอย่างที่คิดจากนั้นนะครับพระเอกได้พูดต่ออีกว่าให้แชนนอนนะครับหนีออกไปจากเมืองนี้ซะเพราะว่าตอนนี้นะครับพวกเขาถูกตกเป็นเป้าหมายเหมือนกันแล้วหลังจากนั้นนะครับจะตัดภาพไปที่ร้านพิซซ่าเบอร์นี่นะครับได้รู้ว่านีโน่ไปขโมยเงินของมาเฟียฝั่งยุโรปมาและนีโน่นะครับก็ได้บอกให้เบอร์นี่ไปเก็บแชนนอนกับพระเอกซะเพราะมีแค่2คนนี้เท่านั้นที่รู้ว่านีโน่มีเอี่ยวกับเรื่องนี้ครับและในตอนนั้นเองเบอร์นี่ก็ได้หันเอามีดไปแทงที่คุกจนเลือดอาบและตายในที่สุดครับเพื่อเป็นการปิดปากไปอีกคน ตัดภาพมาที่อู่ของแชนนอนครับในตอนนี้นะครับแชนนอนกำลังเก็บข้าวของเพื่อที่จะหนีออกไปจากเมืองนี้แต่ก่อนที่เขาจะขึ้นรถครับเขาได้เจอกับเบอร์นี่ที่กำลังยืนรอเขาอยู่และเบอร์นี่นะครับก็ได้บอกอีกว่าเขากำลังตามหาพระเอกอยู่จากนั้นนะครับเบอร์นี่ก็ได้ขอจับมือแชนนอนแล้วก็ได้เอาใบมีดโกนนะครับปาดไปที่แขนของแชนนอนจนเวอะหวะเลยทีเดียว กลับมาที่พระเอกของเราครับในตอนนี้นะครับเขาได้เข้ามาหาแชนนอนเพื่อมาดูความเรียบร้อยแต่เขากลับต้องมาเจอกับร่างของแชนนอนที่นอนเลือดไหลหมดตัวนั่งอยู่บนพื้นครับพระเอกเลยไม่รอช้าครับรีบขับรถไปที่ร้านพิซซ่าของนีโน่ทันทีพร้อมกับใส่หน้ากากเพื่อปิดบังใบหน้าก่อนจะเข้าไปครับแต่พอไปถึงหน้าประตูพระเอกก็เห็นว่าที่ร้านกำลังกินเลี้ยงฉลองกันอยู่เขาเลยกลับไปนั่งรอที่รถแทนครับ พอนีโน่ออกมาจากร้านแล้วก็ขึ้นรถไปครับพระเอกก็ได้ขับรถตามออกไปทันทีแล้วก็ได้พุ่งเข้าชนรถของนีโน่จนเสียหลักไปจอดอยู่ที่ริมหน้าผาครับแล้วก็ได้ขับรถพุ่งเข้าชนรถของนีโน่อีกครั้งจนรถตกไปข้างล่างพังยับเยิน นีโน่นะครับได้คลานออกมาจากรถและหนีพระเอกลงทะเลไปและพระเอกของเราครับก็ได้ไล่ตามไปและจับนีโน่กดน้ำจนตายในที่สุด หลังจากนั้นนะครับพระเอกก็ได้โทรไปหาเบอร์นี่ว่าเคยฟังเรื่องของแมงป่องกับกบไหมนีโน่เพื่อนของนายข้ามแม่น้ำไม่สำเร็จหรือหมายความว่าตายไปแล้วนั่นแหละครับเบอร์นี่ได้บอกกับพระเอกว่าอยากจัดการเรื่องทั้งหมดนี้ให้จบๆไปเลยนัดสถานที่และเวลากับพระเอกไปครับ พอพระเอกคุยกับเบอร์นี่เสร็จครับระหว่างทางกลับบ้านครับเขาก็ได้โทรไปหาไอรีนเพื่อบอกว่าเขาต้องไปที่ที่หนึ่งและอาจจะไม่ได้กลับมาอีกแค่อยากให้เธอได้รู้ไว้ว่าการอยู่กับเธอและเบนิชิโอคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดของเขาครับตัดภาพไปที่วันนัดหมายครับเบอร์นี่ได้มาถึงและได้บอกกับพระเอกว่าให้ส่งเงินมาซะแล้วผู้หญิงจะปลอดภัยไม่เกี่ยวอะไรกันอีกแต่สำหรับพระเอกมันสายไปเสร็จแล้วครับจากนั้นนะครับพระเอกก็ได้พาเบอร์นี่เดินไปที่รถเพื่อไปเอาเงินครับพอพระเอกเปิดท้ายรถเสร็จเบอร์นี่ก็ได้เอามีดแทงไปที่ท้องของพระเอกเข้าอย่างจังส่วนพระเอกนะครับก็เอามีดแทงไปที่คอของเบอร์นี่เช่นกันแต่พระเอกของเราครับก็รอดจากการโดนแทงมาได้และได้ทิ้งเงินทั้งหมดไว้กับศพของเบอร์นี่ก่อนจะขับรถจากไปครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่อง Drive ด้วยความคิดเห็นส่วนตัวของผมเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้นะครับผมคิดว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสนุกครับและผมก็ชอบความมีไหวพริบรวดเร็วของพระเอกนะครับที่แบบไหวตัวทันได้แทบจะทุกเรื่องเลยนะครับโดยหนังเรื่องนี้นะครับก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไปถึง 7.8 เต็ม 10 คะแนนเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ I WANNA TELL ก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ